สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ย่างเข้าสู่เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2563 มา 3-4 วันนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 ว่ากันว่าเดือนตุลาคมนั้น เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงในสังคมไทย วันนี้จึงได้นำหนังสือศักดิ์สิทธิ์เรื่องนี้มาเผยแพร่ให้ท่านได้ฟังกันนะครับ จากหนังสือใบลาน ซึ่งเขียนด้วยตัวอักษรธรรม ตัวอักษรที่ใช้ในภาคอีสานในสมัยโบราณ เนื้อหาว่าด้วยเรื่องพุทธทำนาย ก็คือการทำนายเหตุการณ์บ้านเมืองที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ท่านผู้แปลหรือปริวรรตหนังสือเรื่องนี้ท่านได้คัดลอกออกมาเป็นภาษาไทยปัจจุบัน ซึ่งข้าพเจ้าจะได้อ่านต่อไปนี้ นั้นก็คือท่านกันตสีโลภิกขุ วัดเทพมงคล จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ บทไหว้ครู บัดนี้ข้าขอวันทาไหว้องค์พุทโธผู้ประเสริฐ คุณพระรัตนตรัยยกใส่เกล้า ถนอมไว้ระหว่างเศียร สรรพคุณเฟื่อนฟ่งดังไปทุกแห่ง เฮืองฮุ่งเห็นแจ่มแจ้งสีเหลื่อมผ่องใส ข้าขอย่อแย้งไหว้วันทาทูลกระหม่อม เดชะคุณที่ข้านบนอบน้อม ให้นำซี้ส่องญาณแน่ถอน กับทั้งคุณบิดามารดาพร้อมอุปัชฌาย์อาจารย์สวด ผู้เพิ่นสอนสั่งให้เฮียนฮู้ศาสตร์ศิลป์ กับทั้งเทพาท้าวอินทร์พรหมยมราช ฝูงหมู่ครุฑนาคน้ำสวงเสื้อสู่แดน ไหว้ทั้งคุณแถนเฒ่าเทวดาจตุโลก ขอให้หลิงลำเยี่ยมยามข้าว่ากลอนแด่ถอน หากตอนใดข้องขัดกันมันบ่คล่อง ขอให้มาซอยป้องแต่งให้เลื่อนไหลแด่ถอน สาธุ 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 ตอนที่ 1 บัดนี้ข้าจะไขกล่าวต้านตาสารสนองโลก เรื่องพุทธทำนายที่พระองค์กล่าวไว้ให้คนได้หินตองก่อนแล้ว เมื่อนั้นยังมีพระบาทเจ้าองค์เอกสัพพัญญู พระก็เป็นครูสอนทั่วไปทั้งค่าย คราวหนึ่งนั้น พระก็เนาในห้องดอยจารีเขาใหญ่ รัศมีใสผ่องแจ้ง พระองค์ยั่งอยู่เย็น ยามนั้น พระก็เล็งญาณฮู้การไกลคิดหำ คิดถึงธรรมะที่พระองค์กล่าวไว้ภายหน้าสิเสื่อมสูญ คันองค์พระคุณเจ้านิรพานลดซั่วไปนั้น คนสิพากันประมาทม้างบ่มีได้เชื่อฟัง ฝูงหมู่สังโฆเจ้าบ่พากันเฮียนหำ พากันปะปล่อยถิ่มบ่มีได้ลำคอย คนก็นับมื้อน้อย คนก็นับมื้อน้อยต้อยต่ำลงไป เพราะว่าเขาบ่อาลัยธรรมะที่พระองค์สอนไว้ พระองค์ก็สงสารแท้เวไนยสัตว์ทุกหมู่ มีแต่สิตกต่ำต้อยคราวหน้าต่อไปแท้แล้ว พระองค์เพิ่นก็ปลงใจตั้งวางธรรมไว้สอนสั่ง หวังให้ชาวพี่น้องได้เฮียนฮู้บาปบุญ พระก็ปูนแปลงไว้สามพระไตรรวมยอด ถอดเอาแต่เนื้อๆ มาไว้สั่งสอน ไตรหนึ่งนั่นคือพระสูตรปิฎก ยกออกเป็นคัมภีร์พร่ำมวลมีห้า ไตรสองนั่นพระวินัยจัดออกเป็นคัมภีร์แบ่งไว้มีห้าท่อกัน ไตรสามนั่นอภิธรรมรวมยอด จัดออกเป็นเจ็ดคัมภีร์เที่ยงแท้ เป็นต้นต่อมาแท้แล้ว รวมทั้งสามไตรนั้นมีมาหลายแผนก แจกออกเป็นบั้นๆ บ่มีให้ใครขีน มีหมวดศีลทานพร้อมพอเพียงทุกอย่าง เหมือนว่าเฮาห้อยดอกไม้วางไว้ที่ถัน จัดออกเป็นบั้นๆ เป็นขัน เป็นหมวด ได้ 80,000 พระธรรมขันธ์เที่ยงแท้ บ่มีให้เศษเกิน ไผผู้สนใจนั้นเฮียนเอาให้จบเพทเด้อ ก็จะฆ่ากิเลสตาย คลายกิเลสแห้ง เห็นแจ้งแห่งนิพพานนั่นแล้ว จบตอนที่ 1 กรุณาติดตามฟังตอนที่ 2 ต่อไปนะครับ